สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่บำโอน กุ๊กคะเดียทุกท่านครับ อี พี นี้นี่สิครับนะ ก็จะมาเล่าถึงนะครับเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับที่ อ่าอีดำนะครับที่มีเจ้าที่เดินมาหานะครับนะจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับเมื่อวานนี้เนื่องด้วยจากที่เจ้าที่ที่ดาวอังคารนะเอาเป็นว่านิทานนะนิทานนะนิทาน เป็นเรื่องสมมติเป็นเรื่องสมมติ อีดำเนี่ยนะครับได้เดินทางได้นั่งอยู่บนรถนะครับแล้วก็มีเจ้าที่นะครับคนหนึ่ง นะครับได้เดินไปเรียก ได้เดินไปพูดคุย นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ทำหน้าตาทะเลนทะเลนใส่เจ้าที่ นะครับ นะ ทำหน้าตาทะเลนทะเลนใส่เจ้าที่ ก็ล่าสุดนางก็ลบคลิปไป นะครับแล้วก็ นางได้มีการพูดกับป้ายเห็นไหมมันมีแผ่นป้ายว่าที่สมัคร สอบจ นะครับนางก็พูดเล่นนางก็พูดว่าเนี่ย ถ้าอยากจะอยากให้ฉันเลือกนะต้องมาช่วยฉันนะต้องมาช่วยฉันนะ เออต้องมาช่วยฉันนะเอออยากจะให้ฉันเลือกต้องมาช่วยฉันต้องมา นู่นนี่นั่นกับฉันนะต้องช่วยฉันอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำพูดจาแบบ ไม่ควรอ่ะ ไม่ควรที่จะพูด นะครับไลฟ์นี้นะครับแล้วก็นางก็ลบไลฟ์ไป แต่จระเข้นะครับ ในนิทานเรื่องนี้ก็ได้ดูดคลิปไว้ทัน เสร็จปุ๊บนะครับ เชื่อไหมว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะครับระหว่างนี้ก็หลังจากที่มีการสอบปากคำเสร็จที่อุทยาน แห่งหนึ่งณดาวอังคาร สอบเสร็จอะไรเสร็จหมดแล้ว เหลือแค่ผมเหลือแค่กุมารแค่กุมารโคง แล้วก็เจ้าที่ผอ นะครับคนนั้น ผู้มีอำนาจ ก็ได้เปิดคลิปนี้ให้กับเจ้าที่ดู นะครับว่าเนี่ยว่าตอนที่พี่เดินไปหาเขาเนี่ย ไปคุยกับเขาเนี่ย นะครับแล้วเขาปิดเสียงเนี่ยแล้วหลังจากนั้นนะเขาทำหน้าตาทะเลนทะเลนใส่เจ้าที่เนี่ยใส่ใส่พี่เนี่ย ก็เลยเอาเอาคลิปให้เขาดู เอฟ ซี เชื่อไหมว่า เขาถึงกับ เขาถึงกับ แล้วยิ้มออกมาแล้วก็ส่ายหัวเลยนะครับนะ ยิ้มมาถึงก็ส่ายหัวเลย นะครับ ซึ่งเมื่อวานคลิปดังกล่าวนะครับที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนั้นนะคือเจ้าที่เห็นหมดแล้วนะครับ เจ้าที่เห็นแล้วถึงก็ส่ายหัวเลย นะครับ ซึ่งปฏิกิริยาแบบนี้มันไม่ควรมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นมันไม่ควรที่จะจะเกิดไม่ควรที่จะทำ ปฏิกิริยาก้าวร้าวเนี่ย เอฟ ซี เชื่อไหมว่าภาพคลิปคลิปนั้นน่ะ คือ เป็นคลิปที่ไม่สมควรนะครับ ไลฟ์สดพูดจาเยาะเย้ยข้านี่เส้นใหญ่ข้านั่งรออยู่บนรถ ข้านัดกับเจ้าที่ไว้แล้วเดี๋ยวถ้ามีการสอบยังไงเจ้าที่เดินมาเรียกเอง คือมึงเส้นใหญ่มากอ่ะ นะ มึงเส้นใหญ่มากอ่ะ นะครับนี่คือนี่คือสันดานธาตุแท้ของมัน มันเป็นคนอย่างนี้สีดำอ่ะนะครับ มันเป็นคนอย่างนี้จริงๆ นะครับเส้นใหญ่วางตัวแบบโอ้โหนะครับนะ วางตัวแบบ ไม่สมควรอ่ะพูดง่ายคือไม่สมควรที่จะต้อง นะครับ ไม่สมควรเลยอ่ะ นะครับคือมึงเป็นใครเฮีย มึงเป็นจำเลยในคดีบุกรุกป่าในอนาคต มึงโดนข้อหามึงเป็นผู้ต้องหานะในคดีบุกรุกป่า มึงทำผิดซ้ำซากมึงเป็นใครมึงใหญ่มาจากไหนอ่ะ ใช่ไหมครับมึงที่มึงต้องให้เจ้าที่มาเดินเรียกมึงต้องคอยอะไรมึงมึงเป็นใคร และเจ้าที่ก็ควรที่จะใช้ลูกน้อง มันแปลกไหมครับมันแปลกไหม เจ้าที่นะครับควรที่จะใช้ลูกน้องเดินไป ไม่ใช่หัวหน้าเดินไปเองมันเสียเกียรติเลยนะครับ เจ้าที่เสียเกียรติเลยนะผมมองแล้วนะครับคือ คือคุณต้องให้ลูกน้องเดินไป ลูกน้องคุณมีเยอะแยะนะครับ แต่นี่คุณเลือกอะไรครับคุณเลือกที่จะเดินไปเองอะ สังคมเขาก็มองดิสังคมเขาโจมตี หัวหน้าดิใช่ป่ะว่าเอ้า ทำไมหัวหน้าก็ถึงถึงต้องแบบเดินไปเองทำไมไม่ใช้ลูกน้องไป อะไรอย่างเงี้ยมันก็เยาะเย้ยไงนี่เป็นไงกูเส้นใหญ่ไหมกูอย่างงู้นงี้ ระดับหัวหน้าระดับหัวหน้าก็ต้องเดินมาตามกูเองเห็นไหมคือนัดไปแล้วไม่ต้องกลัว จอถามว่าทำไมไม่ลงอ่ะบอกอ๋อไม่ไม่เป็นไร นัดหัวหน้าไปแล้วเดี๋ยวหัวหน้าเดินมาตามเองคือ คือหัวหน้าพลาดตรงนี้นะครับ หัวหน้าพลาดตรงนี้อันนี้ขอติงหัวหน้านะครับหัวหน้าพลาดตรงนี้ หัวหน้ามีลูกน้องทำไมไม่ใช้ลูกน้องเดินไปทำไมหัวหน้าต้องเดินไปเอง มันเหมือนหัวหน้าให้ความสำคัญกับมันมากไง โดยที่ไม่ให้ความไม่ให้ความสำคัญผู้ร้องไง ในนิทานเรื่องนี้นี่คือสิ่งที่หัวหน้าพลาด นะครับที่สังคม เอฟ ซี เขาโจมตีหัวหน้าเนี่ย ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ เมื่อวานนี้ที่มันแปลกๆคือเรารู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็คือไอ้โลเนี่ยมันมันไปดักแล้วครับ ไอ้โลนิสัยสันดานมันชอบข่มขู่อยู่แล้วครับ เชื่อป่ะ นะครับไอ้โลมันชอบข่มขู่ ชอบดักชอบไปแบบแก้เกี้ยวอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดจริงไหม ผิดก็ว่ากันไปตามผิด นะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ผมจะบอก เอฟ ซี ไว้นะครับว่า หัวหน้านี่พลาด หัวหน้าพลาด พลาดตรงไหนรู้ป่ะ พลาดตรงที่เดินไปหามันนั่นแหละลูกน้องมีทำไมไม่สั่งลูกน้องไป ไม่ใช้ลูกน้องไปนะครับ และอย่างคือตอนที่หัวหน้าเดินไปอ่ะมันเยาะเย้ยหัวหน้าหัวหน้าก็ไม่เห็น นะครับ มันทำ มันสมควรเหรอครับทุกท่านผมถามหน่อยว่า มันสมควรแล้วเหรอแบบเนี้ย ให้ดำ มึงไม่ได้ให้เกียรติหัวหน้าเลยนะครับไม่ได้เกียรติหัวหน้าเลย นะครับจริงไหมครับซี มึงทำตัวเหมือนมึงโอ้โหมีอิทธิพลมากเลยอ่ะ นี่ครับนี่คือสันดานท่าแท้ของมันนะครับ นี่คือสันดานท่าแท้ของอีดำ นะ โกรธนะครับที่จับได้ไปอัยการโกรธ กูรู้แล้ว เข้าใจปะ กูถึงรีบไปเช้าไง เข้าใจปะ เออเพราะฉะนั้นนะครับ ดามฟังนะ คลิปเหล่านี้นะครับเจ้าที่เห็นเจ้าที่ใส่หัวเลย นะครับมึงไม่ควรมึงไม่สมควรที่ต้องทำอย่างนั้น นะครับมึงพลาด กูบอกเลยดามว่ามึงพลาด พลาดอย่างมาก แล้วมันก็ไม่สมควรอย่างยิ่งมึงเป็น มึงเป็นผู้หญิงอ่ะเข้าใจปะ เออมึงเป็นผู้หญิงมึงไม่สมควร นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หัวหน้าเนี่ยพลาดที่ให้ความสำคัญกับ อีดำ นะครับผู้ต้องหาในคดีบุกรุกป่า นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ คือการทำงานชุดปฏิบัติงานเนี่ยผมผมมองแล้วว่า ไม่เข้มแข็ง ถามว่าทำงานดีไหมผมว่าทำงานดีแต่ว่า ไม่เด็ดเดี่ยว ไม่เด็ดเดี่ยวแล้วก็ ซุ้มเสียงไม่เข้มแข็งอ่ะเหมือนทีมพยัคฆภูมิอ่ะ นะ ห้ามเหยียบต้นหวายของเขานะ สำรวจดูมีกี่ต้น นะ ดูแลทรัพย์สินด้วย นี่ครับนี่คือทีมพยัคฆภูมิ ท่านผอ นะ เพราะฉะนั้นนี่ครับก็ นะก็ว่าไปครับก็ว่าไป นะโอเคครับที่ครับคลิปนี้ก็มานี่ครับ